สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป Q&A ที่ค้างเอาไว้นะตั้ง หลาย EP แล้วเนาะผมก็ข้ามมานะครับ ก็มาตอบคำถามแรกกันนะครับ วันนี้นะครับทัพม้าใช้อารยธรรมไหนดีคะใน <laughs> kvk นะครับ ผมก็ตอบไปว่าผมใช้เยอรมันนะส่วนคลิปวันนี้ผมจะมาขยายความนะครับ ให้ดูเลยว่าแต่ละ มันไม่ใช่ถูกผิดนะครับ แต่เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ว่าทัพอารยธรรมอะไรเหมาะกับอะไรนะครับ ก็รายละเอียดเข้าไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปในช่องผมนะมากกว่า1ครั้งผมรบกวนนิดนึงแล้วกันนะฮะกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ มันอยู่ข้างๆรูปผมเนี่ยกดไม่ได้ยากนะไม่เสียตังค์ด้วยนะครับ เป็นการสนับสนุนนะครับ เราก็จะได้มีคลิปออกมาเรื่อยๆนะก็ไปดูรายละเอียดกันในคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับก็อารยธรรมนะครับ มันจะแบ่งงี้เนาะสำหรับมือใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็คุณก็ดูรูปตรงนี้นะครับ แต่ละอารยธรรมก็จะมีทหารตัวพิเศษเนี่ยเป็นหน่วยพิเศษนะครับ ก็ดูรูปนะครับ มีดาบก็ราบเนาะ ธนูก็ธนูเนี่ยแหละครับ ม้าก็คือม้านั่นแหละ จะพูดทำไมนะแต่ผมแปลกใจมากเลยเวลาไอ้เรื่องง่ายๆนะครับ จะมีคนถามเนาะก็ดูเองก็ได้นะครับ ก็แต่ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าการคำถามนะครับ จะได้ไม่ต้องถามนะ มันขี้เกียจตอบนะครับคำถามแบบนี้ นะครับ แล้วมันจะแบ่งเป็น3 buff นะ อย่างที่คุณเห็นเลย มันจะแบ่งเป็น3 buff buff พิเศษของอารยธรรมนะครับ มันจะแบ่งเป็น3 buff เดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องทหารให้เสร็จก่อนเนาะ ทหารนะครับ มันจะเป็นหน่วยพิเศษตั้งแต่ T4 T5 นะครับ ส่วน1ถึง3เนี่ยเป็นทหารเหมือนกันหมดนะครับ ทุกอารยธรรม พอ4 T4 ปุ๊บจะเป็นทหารเหล่าพิเศษละ หน่วยพิเศษเนี่ยจะเข้ามานะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเยอรมันนะครับ ถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นกรีกนะครับ ทหารราบผมจะเปลี่ยนไปนะครับ จากทหารราบตัวธรรมดาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นทหารตัวเนี้ยนะฮะตัวใหม่เนี่ยตัวสีขาวเนี่ย เหมือนกันนะครับไอตัว T5 นะครับ ก็จากทหารธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นทหารพิเศษนะครับ ม้านะครับจากพิเศษนะครับ ก็จะเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าผมเป็นเยอรมันถูกไหมจากม้าถ้าผมจะเปลี่ยนเป็นกรีกปุ๊บไอ้ม้าพิเศษผมมันก็จะเปลี่ยนเป็นม้าธรรมดา มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับหน่วยพิเศษของทหาร ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ stat ของแต่ละ อารยธรรมด้วยนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะมีข้อดีข้อเสีย นะครับ จริงๆมันก็ไม่มีข้อดีข้อเสียหรอกมันแค่ stat นะครับ มี 3 อย่างนะครับ attack defense เลือดนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ เรามาสนใจที่ buff ดีกว่าสำหรับอารยธรรมนะครับ มันจะแบ่งเป็น3เนาะ3อย่างนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ คุณก็อ่านเอานะครับ ทีนี้ผมจะมาพูด ของม้านะครับ ซึ่งม้านะครับจะมีเยอรมันนะครับ มีสเปนนะครับ มีอาระเบียนะครับ ไบแซนเทียมนะครับ มี4อารยธรรมนะครับ ที่เป็นม้านะ เดี๋ยวเราไปดูค่า stat เขาเรียกอะไรนะ buff อารยธรรมกันดีกว่านะครับ ว่าแต่ละอารยธรรมมันให้อะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจาก เยอรมันก่อนแล้วนะครับเรียงจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ก็ buff เนาะผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะฮะ พลังโจมตีนะครับของทหารม้าเพิ่มขึ้น 5% นะครับ ความเร็วการฝึกทหารนะครับ เพิ่มขึ้น 5% นะครับ แล้วก็ น้ำเขียวนะครับ หรือคะแนน action นั่นเองนะครับ เพิ่มขึ้น 10% นะความเร็วนะครับ มันจะเพิ่มขึ้น 10% ซึ่งตอนนี้ผมเล่นม้าใช่ไหมแล้วผมก็ใช้เยอรมันอยู่นะครับ ข้อดีของมันคือฝึกทหารนะครับ อันนี้ข้อดีสุดๆเลยนะครับ บวกกับคะแนน action นะครับไอ้คำถามต้นคลิปเนี่ยมันคือว่าถ้าเล่นม้าเนี่ยอะไรเหมาะกับ ที่จะใช้ใน KVK นะครับสำหรับผมนะ ผมเลือกเยอรมันนะครับ ผมเลือกเยอรมันนะ ทีนี้ buff อย่างที่คุณเห็นไปแล้วไอ้คะแนนเขียวเนี่ยมันมีส่วนช่วยอย่างมากนะครับ ในการตีคนเถื่อนตีป้อมนะครับ ซึ่งมันจะดันคะแนนเกียรติยศของเราได้ดีนะฮะ ส่วน buff ก็เหมือนกันเนาะเดี๋ยวทหารนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูไป พาไปดูในเว็บนะครับ คุณจะเห็นแบบ stat แบบ แบบชัดเจนนะครับ ว่าอะไรมันต่างกันบ้างครับ เราไปอารยธรรมที่2นะครับเยอรมันจบแล้วเนาะอารยธรรมที่2นะครับ คือสเปนนะครับ ก็จะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ อันนี้ก็ดีหน่อยพลังป้องกันนะครับ เยอรมันจะพลังโจมตีเนาะอันนี้พลังป้องกันนะครับ ประสบการณ์นะครับที่ได้รับจากคนเถื่อนนะครับ แล้ว เป็นกลางอื่นๆเนาะก็ EXP เอาง่ายๆว่าตี EXP อ่ะมันจะเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็การผลิตทรัพยากรเพิ่มขึ้น 20% ทีนี้คำถามที่ว่าอะไรเหมาะกับ KVK ผมคิดว่าอันนี้ไม่เหมาะเพราะว่าอะไรนะครับ พลังป้องกันโอเคว่ามันดีนะครับ แต่ buff ที่ 2 กับ buff ที่ 3 นะครับ ประสบการณ์นะครับ จริงๆ มันไม่ได้จำเป็นกับการรบเลยนะครับ หรือการเล่น KVK เลยนะครับ มันเอามาดันเลเวลของผู้บัญชาการนะครับ มันถามว่ามัน 10% มันเยอะไหม ก็เก็บ rune เอาก็ได้นะครับ คือมันไม่ได้หายากเท่ากับน้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวคือมันหายากนะ น้ำเขียวเนี่ยหายากกับเพชรเนาะ เกมเนี้ยเพชรกับน้ำเขียวนะครับ มันหายาก นะครับ แล้วการผลิตทรัพยากรนะครับ ก็ขุดเอาก็ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเทียบกับเยอรมันแล้วเยอรมันดีกว่านะครับ มาดูที่อาระเบียกันบ้างนะครับ เพิ่มพลังโจมตีทหารม้าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ เหมือนเยอรมันเลยนะครับ ความเสียหายต่อคนเถื่อนนะครับ 10% นะอันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความเสียหายจากกองทหารที่ระดมทัพ 5% เพราะฉะนั้นอาระเบียเนี่ยผมมองว่าจะเหมาะกับสายระดมนะเพราะว่าเขามีความเสียหายจากการระดมนะครับ 5% นะครับ นี่ก็จะเหมาะกับสายม้าสายระดมนะครับคือระดมจริงๆนะ แต่ถ้าถามว่า on field ผมก็ยังมองว่าเยอรมันดีกว่าอยู่ดีนะครับมาดูสุดท้ายนะไบแซนเทียมนะครับเพิ่มพลังชีวิตทหารม้าอันนี้ดีเนาะพลังชีวิตนะครับ ความเร็วการเก็บหินหินเราก็ใช้ในการรักษาม้านะครับความจุโรงพยาบาล 15% ก็ดีจะได้เจ็บได้เยอะขึ้นนะครับแต่ผมก็ยังชอบเยอรมันอยู่ดีนะครับด้วยน้ำเขียวนะฮะความเร็วการฝึกทหารนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ผมคิดว่านั้นมันมีประโยชน์แบบทุกแง่มุมนะครับทุก buff เลยนะครับอันนี้ความเร็วการเก็บหินช่วยก็จริงนะครับแต่ให้เราสังเกตนะครับมันจะเพิ่มความเร็วแต่ละอย่างก็จริงนะครับแต่เวลาเราเข้าเกมมาเพื่อปล่อยฟาร์ม เราเข้ามาเพื่อปล่อยทั้ง5ทัพคือมาปล่อยรอบเดียวนะครับไม่ใช่ว่าไอ้นี่เก็บหินเร็วกว่าแล้วเราจะเข้ามาปล่อยหินเก็บหินก่อนนะครับเพราะมันเก็บเสร็จก่อนถูกไหม เราจะเข้ามาปล่อยหินเราค่อยมาปล่อยข้าวปล่อยอะไรมันไม่ใช่นะครับเราเข้ามาแต่ละรอบเราเข้ามาทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ในการเก็บ ในการเก็บเกี่ยวหรือการขุดผมคิดมองว่าพยายามทำให้มันแบบใช้เวลาพอๆกันดีกว่านะครับ ประมาณนี้อันนี้คือความคิดเห็นของผมนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ใน stat นะครับของทหารตัวพิเศษกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับก็เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะมันจะเป็น Rise of Kingdom Wiki นะครับก็ เดี๋ยวผมเคลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้นะฮะเว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคุณก็อยากรู้รายละเอียดคุณกดเข้ามาไม่ต้องถามผมโอเคนะเกี่ยวกับหน้านี้นะ เข้ามาดูเองมันง่ายกว่านะครับคุณอยากรู้อะไรอะนะฮะโอเคนะครับผมขอปรับหน้าจอนิดนึงนะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็นม้าทั้งหมดนะครับเป็นม้าทั้งหมดนะครับ ก็จะตามที่ผม บอกในคลิปในเกมเนาะมันก็จะมีอารยธรรมเท่านี้แหละครับ และไอ้มอสนี้ก็หมายถึงว่าเป็นทุกอารยธรรมอะที่ไม่ใช่ม้าพิเศษอะเขาจะใช้ตัวนี้นะครับ Royal Knight เนาะRoyal Knight จอนจะ โอ้ยพูดติดครับไม่ได้ทำนานนะ ไม่เป็นไรเรามาเริ่มกันใหม่นะครับก็ Royal Knight นะให้เราดู stat base stat นะครับจากตรงนี้นะครับโดย base stat นะครับมันจะเป็นโจมตีนะครับป้องกันนะครับแล้วก็เลือดนะครับส่วนความเร็วมันจะเท่ากันนะครับในแต่ละ tier นะ สมมุติว่าเป็น T4 อ่ะมันก็จะเท่ากันเลยนะครับ T4 คือมันจะเท่ากัน T5 มันก็คือจะเท่ากันนะครับ มันจะประมาณนี้ตัวเลขนะ มันจะเท่ากันนะครับ แน่นอนฮะ T1 นะครับ ความเร็ว100นะครับ คือเร็วที่สุดนะครับ ก็คือทหาร T1 นะครับ ลองมา T2 T3 ได้ตามลำดับเลย T5 ก็จะช้าที่สุด แต่อันนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่เราจะพิจารณาในการเล่นอารยธรรมนะครับ <coughs> ให้เรามาดู stat นะครับโจมตีนะครับ ป้องกันแล้วก็เลือดนะครับ โดยให้เราเทียบกับตัว base นะครับ base ก็คือตัวทั่วไป Royal Knight นั่นเองนะครับ ทหารพิเศษของเยอรมันมีอะไรพิเศษบ้าง ถ้าคุณมาดูตรงนี้นะครับ ก็ผมจะพูดของ T5 เท่านั้นนะครับ T4 ผมจะไม่พูดนะ ให้คุณมาดูเอาเองนะครับนะผมจะพูดเป็นไกด์เฉยๆนะครับ พลังป้องกันจะเพิ่มจากทหารปกตินะครับ5นะครับ5หน่วยนะ อันนี้มันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ มันเป็นหน่วยเลย เป็น base เลย เป็น base stat เลยนะครับ ไอ้ buff จากอุปกรณ์อะไรอ่ะ มันก็จะมาคูณกับตรงนี้แหละครับ buff จากอารยธรรม buff จากเทคโนโลยีนะครับ มันจะมาคูณเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกับ base stat ตัวนี้นะครับ เช่น ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ กางเกงนะครับ บวกเลือด 12% นะครับ มันก็จะเอา 12% นะครับ มาบวกกับตัวเลขตัวนี้นะครับ ตัวเลือดตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นอย่างเช่นนะครับ สมมุตินะ ผมขอคิดเลขง่ายๆนะ อันนี้เป็น base stat 200 นะครับ สมมุติมัน 200 นะ มันจะบวกเข้าไป 24 เอาง่ายๆนะครับ ในกรณีที่ใส่กางเกง 12%ประมาณนี้นะ อย่างงงนะครับ อย่างงงนะ งง กดไปฟังผมใหม่อีกรอบหนึ่งง่ายๆนะฮะ อันนี้ก็ 5 นะครับ 5 หน่วยนะครับ อันนี้เพิ่มเลือดนะครับ เพิ่มขึ้น 6 หน่วย อันนี้คือของเยอรมัน ซึ่ง stat ที่เราพยายามจะอยากได้ก็คือป้องกันนะครับ กับเลือดนะครับ อันนี้คือตอบโจทย์ของเยอรมันนะครับ ผมเลยชอบมากที่สุดนั่นเองนะครับ มาดูต่อไปดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ ของสเปนนะครับ ซึ่ง stat ในตอนอารยธรรมมันบวก buff ป้องกันนะครับ อันนี้ให้ 232 นะครับ ส่วน base stat ของป้องกันกับเลือดอ่ะมันจะเท่ากับตัวธรรมดาเลยนะฮะ มันจะไม่เพิ่มอะไรเลย มันเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ก็เป็น 12 หน่วยเนาะ เพิ่มขึ้นมา 12 หน่วยเลยนะครับ แล้วก็ของอาระเบียเนาะเรามาดูกันนะครับ มันเพิ่มพลังโจมตีนะครับ220 เป็น7 หน่วยนะครับ 7 หน่วย พลังป้องกันไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็เลือดนะครับ เลือดเพิ่ม 6 หน่วยนะ เพิ่มเท่ากับเยอรมันเลย แต่มันได้พลังโจมตีเนาะ ป้องกันไม่เพิ่มนะครับสำหรับอาระเบียสายระดมนั่นเองที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่ง buff มันจะ buff ของอารยธรรมก็เป็นโจมตีเนาะ มาถึงไบเซนเทียมมันสุดท้ายเนาะ buff ก็จะเป็น <coughs> เลือดเนาะ เลือด 5% นะครับ buff อารยธรรมเนาะ แต่เรามาดู base stat ของทหารกันนะครับ ทหารพิเศษนะครับ ก็พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1 แต้มนะครับ 1 แต้มจาก 220 เป็น 221 นะครับ แล้วก็พลังป้องกันล่ะ พลังป้องกันนี่เพิ่มขึ้น 10 แต้มเลยนะครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10 แต้ม แต่เลือดนะครับ เลือดไม่เพิ่มเลยนะฮะ เลือดไม่เพิ่มเลยนะครับ แต่ได้จากเลือดจาก buff ของอารยธรรมแทนเนาะไบเซนเทียมนะครับ นี้มันคือ base stat นั่นเองนะของทหารหน่วยพิเศษของระดับ T5 นะครับ T4 มาเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า วัดกันที่ตัวทหารอย่างเดียวนะผมมองว่าเยอรมันนะเยอรมันดีสุดนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นแล้วแต่เลยสำหรับผมผมเน้น เลือดอันดับ1นะครับป้องกันอันดับ2นะสำหรับพลังโจมตีผมให้อันดับท้ายๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยทำคลิปการ test อะไรแล้วเหตุผลนะครับที่คนอยากเพิ่มเลือดนะโปรที่เขาจะเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ไม่ต้องการอุปกรณ์ที่จะเพิ่มโจมตีเพราะว่า buff ต่างๆนะครับที่ให้พลังโจมตีมันมากมายนะฮะ แต่ buff ที่ให้พลังชีวิตแทบไม่มีเลยนะครับพลังป้องกันก็พอมี นะครับประมาณนี้ ผมขอสรุปนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ในการตอบคำถามที่ว่านะครับคนเล่นม้านะ อารยธรรมไหนเหมาะที่จะใช้ใน KVK นะสำหรับตัวผมนะครับถ้า on field ผมแนะนำเยอรมันนะครับ ถ้าเป็นสายระดมนะครับซึ่งสายระดมคงไม่มาถามในคลิปผมหรือช่องผมแน่นอนนะสายระดมนี่เขาโปรนะครับคนที่เล่นระดมหรือหัวกันเนี่ยคือคุณโปรแล้วล่ะ คุณจะอัดของอย่างนั้นนะครับ ก็อาระเบียนั่นเองนะครับ ซึ่งทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าคนที่จะเป็นตัวกันหรือตัวระดมนะครับต้องเติมนะฮะเทคคิตันระดับหนึ่งเลยนะครับต้องเป็นคนที่เสียสละมากตีชุดทำคีนะครับเสียสละมากเลยนะครับแล้วตัวที่ใช้ เป็นตัวกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเอามา on field ไม่ได้นะครับส่วน on field ก็สายแบบผมนะครับผมเรียกตัวเองว่าสายกีกี้นะครับสายกีกี้นะ สายกีกี้เป็นมดเป็นปวกนะครับแต่ก็กัดแทะไปเรื่อยนะครับก็เล่นเยอรมันนะจะเหมาะที่สุดนะครับ โอเคสำหรับวันนี้หวังว่าจะให้คำตอบคุณได้แล้วก็เป็นแนวทางนะครับทำให้คุณเล่นเกมได้ดีขึ้นดังนั้นแล้วก็ช่วยกด sub นะฮะกดติดตามนะครับให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าผมทำคลิปล่าสุดไปนะครับแล้ววิวนะครับ ประมาณ เกือบพันใช่ไหมที่ผมพูดไปแล้วคนกดติดตามให้ไม่ถึง20เลยนะครับ เดี๋ยวมีคนว่าโกหกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่ผมกล่าวถึงนะณวันนี้นะครับมันมียอดวิวถึงมันยังไม่อัปเดตแบบล่าสุดด้วยนะเนี่ยยังไม่อัปเดตแบบล่าสุดนะครับอันนี้อัปเดต ยังน่าจะล่าสุดละมั้งเห็นขึ้นอยู่นะครับวันอาทิตย์เนาะ 1,222 นะครับ 1,222 ผู้ติดตามนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ9คนนะครับไม่ถึง10เลยนะครับแต่คุณดูยอดวิวนะครับผู้ติดตามนะปัจจุบันของผมเนี่ยประมาณ780เนาะ เพิ่มขึ้นนะครับ9คนเนี่ยแล้ววิวที่ มันเกินยอดผู้ติดตามหมายความว่าอะไรอาจจะดูวนซ้ำอันนี้ไม่ชัวร์นะครับแต่ผมมีวิธีดูอย่างนี้นะฮะอย่างที่ผมทำในคลิปก่อนหน้านะครับ ผมก็กดสถานะการติดตามนะครับ แล้วผมก็ เข้ามาดูนะครับ นี่นะฮะ นี่เลยนะครับ คุณจะเห็นว่าคนนะครับเอาวันที่ 22 เนาะเพราะมันล่าสุดวันที่ 22 นะครับ ในอัลกอริทึมมันอัปเดตล่าสุดวันที่ 22 นะ คนติดตามนะครับที่ดูนะครับ ที่ดูนะ 9 คนนะครับ 9 คนนะ ยังไม่ได้ติดตาม 68 นะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณก็ดูแล้วกันนะ ผมจะมีกำลังใจในการทำได้ยังไงนะฮะไม่ติดตามให้ผม 68 นะครับ ติดตามให้ผมแค่ 9 นะฮะคนที่ดูนะ หมายถึงว่าวิวที่ดูนะครับ วิวที่ได้วันนี้ นะฮะ คุณดูความต่างนะครับ คนที่สนับสนุนช่องกับคนที่ไม่สนับสนุนช่องมันบอก คนทำช่องว่าเฮ้ยไม่ต้องทำต่อนะครับ ไม่ควรทำต่อแล้ว นะฮะยังไงแล้วก็ผมจะดูพัฒนาการแล้วกันนะครับ ว่าคุณจะช่วยในการกดให้ผมไหมนะครับ ถ้าคุณไม่ช่วยผมก็ไม่ทำแล้วไม่เพราะว่ามันไม่ได้อะไรนะครับทำไปมันไม่ได้อะไรจริงๆนะฮะ ถ้าไม่เชื่อผมนะครับ คุณลองทำเองนะครับ คุณลองทำเลยนะฮะจะได้ มีคนบอกว่าผมโกหกผมก็แปลกใจนะครับ ระบบมันโชว์อยู่แล้วนะครับ ระบบมันก็โชว์อยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมจะไปโกหกทำไมนะครับคนไม่กดให้ผมอย่างเยอะอ่ะแล้ว คนกดให้นิดเดียวเองนะครับผมก็ นะช่างมันนะครับ ตามนี้แล้วกันนะระบบมันก็มีให้เช็คอยู่นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะบ่นมาเยอะละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ